สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงกันเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเลยเนาะ ว่าสิเป็นทั้งในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้วเนาะมาพบมาพ้อกันกับตอนซีมค่ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าหลังจากเมื่อวานนี่ก็ลูกเต้าเป็นไข้เบิดสองคนพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ ดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยน้องตาเพิ่นก็ อ่ายังเงาเงาๆอยู่หน่อยนึงแต่ก็ไข้แน่เนาะทางไอเตอร์เพิ่นก็ เออดีขึ้นพี่น้องเอ้ย หลังจากกินหืดกินยามาเนาะลงมานำเพิ่นอยู่เฮือนป้าว่าสิลงมาหดพัก แต่ก็ยังบ่ได้หดดอกพี่น้องเอ้ย ก็เลย มาหาไอเตอร์อยู่โดย โดยเจ้าหน่ายแม่ไป มาผัดเห็นไอเตอร์มาอยู่น้ำป้าพี่พี่น้องเอ้ย ดีขึ้นเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะที่ถามข่าว อ่าข่าวเข้ามาว่าน้องเตอร์เพิ่นเป็นจังไดเนาะแต่ก็ เช้าแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ก็ได้ไปโรงเรียนแล้วเนาะ มาเฮ็ดเวียกช่วยป้าอยู่พุ่นน่ะ คนขี้ดินถมดินช่วยป้าอยู่มื้อนี้ อ๋อที่โท แม่มาหาอยู่บ่เห็นด้วย อ๋อ มาขุดขี้ดินช่วยป้านี่เองอันนี้ อ่ะ เลิกเรียนน่ะติ ตอนแรกพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ สี่โมงแรงแล้วเนาะสบายดีสองป้าหลานเลย พากันออกกำลังกายยามแดงบ่นี่เลย หนาวช่ำตีลมเนาะลมหนาวพี่น้องเอ้ยลมอู้อู้อยู่พุ่นน่ะ <laughs> อ๋อไอเตอ
แข็งแห้งปึ้งปังปึ้งปังเลย
แข็งแห้งแล้วมันนี่มาบอกป้าลุงให้ลูกเช้าแล้วบอกไข่นะ เช้าแล้วมื้อเช้านี่กินยาไปอีกอัน สองเทื่อพี่น้องเอ้ยกินอีกมื้อแรงยันว่ามันไข้ขึ้นอีกเนาะ วันน้องตาเพิ่นกะ อันน้องเตอร์เพิ่นไข้แล้วแต่น้องตาเพิ่นกะยังอันงอดงแงดอยู่
ไข่ ไข่ถอนแถวแล้ว
แม่นพิษแขวพิษท้อนแขวหั่นแหละพี่น้องเอ้ยสงสัยไอเตอร์เนาะ กับหัวลมหัวหนาวออกแน่ก็เลยอย่าเป็นหวัดเป็นไอแน่ มื้อนี้ก็มาซอยป้าขุดขี้ดินถมดิน กับไอยังไออยู่
หายแล้วยังดมจับมันอ่ะ
ลมมื้อนี้ให้ลมแห้งกว่าเก่าเนาะ
บ่เมื่อยมาก็ยังมาสอน
<laughs> มานะ โอ้ยตา
อ้าตึ้งยังนะ
<laughs> แม่ว่าสิลงมาโหดภาคออกมาชอมาก่อนเรื่องเฮียนน่ะบ่บ่ะ อ่ามาถมขี้ดินช่วยป้าเพิ่นสิเอา เหล้ามาพี่บ่ปะ
อยากเล่ามั่งพี่
ครับ เพิ่นสิย้ายเหล้ามาทั้งพี่พี่น้องเอ้ยก็เลยถมดินถมให้นาเนี่ยเนาะมีเดินโดยดูละ ก็เลยถมให้นา
เล่า ขนาดแม่เตอร์เพื่อนเตอร์เพื่อนงามไม่ต้า
โดย <laughs> บ่ลูกบ่ เงินงานมาจ้า
เอายังไงยังนะ
กระเบื้องกระโลกก็ยังไม่ได้ปูพี่น้องเอ้ยเพิ่งอ่าทางสร้างเพิ่นมาเบิ่งมื้อเช้านี้เนาะเพิ่นว่าฟังเบิ่งมื้ออื่นเนาะเดี๋ยวจังไดก็แม่น้องเตอร์ก็สิได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบนึง โดย
เอิ้นบ่เพิ่นสิมาบ่
โดยทางสร้างเพิ่นมาเบิ่งมื้อเช้านี้ป้าเอ้ยเพิ่นว่ามื้ออื่น สิมาเพิ่นว่าโดย ยังนู่นล่ะ ไปไปไป
ยังยังนะ
ไปโหดพักไปสะป้าไปดิป้าอันบ่ได้ช่วยป้าป้าเฮาไปโหดพักก่อนเด้อป้าเด้อจ้ะ โดยโหดพักก่อนเดี๋ยวสิมาช่วยเด้อค่ะมันบ่ค่ำเด้อจ้ะลูก
มองบนทำ
ค่ะมันบ่ค่ำ
ข้ามกับโตก็มาช่วยท้า
เดี๋ยวมาช่วยค่ะบ่ ชาบ่ไข่นะเบิ่งเบิ่งเบิ่งฉันกล้องมาให้ตาเบิ่งเนี่ยโอ้ชาบ่ไข่เบิ่ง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 
บอกบอกบอก
ฮ่าแต่ผ่ามาถึงเพื่อนป้าสบายดีป้าลุงไงลูก
สวัสดี สวัสดีเด็ก
อัน เบิ่งหาเบิ่งหาบอกป้าลุงในเช้าว่าเป็นไข่ลูก
โตเด็ก
ไข่แน่แล้วป้าลุงเอ้ยชาดุ
ทำเด็ก
น้องตาไข่แน่เลยเด้อจ้ะ ใช่ อยู่ถ่าได้เด้อแม่ไปโพดพักกันเด้อลูกเด้อเด้อ
แม่ไปกินตรงนั้นเนาะ
ฮะ ไข่แน่แล้วยังแต่หากอยากเป็นขี้มูกแน่พี่น้องเลยเนาะเมืองเมืองเมืองแพ้เช็ดขี้มูกให้ก่อน เมืองลูกละนั่งถ่าเด้อบ่ลงก็อย่าเด้อทงนาเด้อมันลมเด้อแม่ไปโหดพักก่อน นั่งดินถ่าเด้อลูกโอ้นั่งอีกไปจอดเด้อพี่น้องเลย ไข่แน่แล้วแม่ก็ไปโหดพักก่อนมานี่ พี่น้องเลย ตัดผ้ามาอีกมานี่มาสวนพักบัดนี้เนาะ อีกระโดดหดได้สามนานพี่น้องเลย บรรยากาศยามแรงๆมาหดพักหดหญ้าพุ่นนะผักหอมงามงามพี่น้องเลย ผักบัวโอ้ยไก่เข้ามาสวนได้นี่ ไก่สะนี่นะ หดผักก่อน หดผักบรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเลย ตามธรรมชาติตามท้องไร่ท้องนาคือเก่ามื้อนี้ก็ได้เนาะ หลังจากลูกเศร้า เป็นไข้เป็นหนาวพี่น้องเอ้ย ลงมาหดผักหดหญ้า บรรยากาศก็ลมลม ผักบัวก็งามงามเนาะคุณอ่ะ ก็ปังแง่ปังแง่พี่น้องเอ้ยอ๋อนี่ไก่สะเขานี่เนาะ ไก่เข้าชวนอันนี้ไก่ลักเข้าชวนไอ้เต้อเอ้ยพุ่นอ่ะ ไก่ลูกมาเด้ ผักหอมงามงามพี่น้องเอ้ยพุ่นนี่ ผักหอมผักบงเนาะ อ่าเด้อใครได้ใส่แจ่วใส่ลาบมาเอาเด้อผักหอมนี่มาเบิ่งหมักแตงพี่น้องเอ้ยกระปั๊มอยู่ หมักแตงน้อยนี่ โอ้โหเด้อ พี่น้องเอ้ยใกล้จะได้กินหมากแล้วน้องเตอเอ้ยหมักแตงเฮาลูก นี่นะพี่น้องเอ้ยเป็นหมากอยู่เนาะ น่ะหมากใหญ่เติบเลย ตำโปมือแล้ว งามไว้อยู่พี่น้องเอ้ย น่ะ ยาได้ลูก มาบ่งหมักแตงมันอ๋อ ฮะ เป็นหมากลกอยู่ได้เนาะพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย หมักแตงน้อย
น่ะน่ะแม่ตัวนั้นใกล้สิใหญ่เลย
เลยมันใกล้สิใหญ่แล้วดูเว้ย ใกล้สิพอได้ปิดตามแล้วนี่น่ะพี่น้องเอ้ยหมักแตงไอ้เตอ
หน้าแม่ตัวนั้นใหญ่กูมูอีก
โอ้ เนาะ ลกช้ำเนาะ
แม่ตัวนั้นใหญ่กูมู
นี่น่ะ จะหน่อยก็เลยปิดได้นี่โอ้ตะยันแต่ไก่เข้ามาแล้วนี่สะนี่
ใหญ่กูมูด้วยแม่
โอ้ พี่น้องเอ้ยหมักแตงน้อยไอ้เตอ
แม่แม่แม่อันหมากแดงกันหน่อยแผงโหลมันใหญ่เลย
กำลังออกว่ะนี่น่ะหมากแตงพี่น้องเอ้ย กำลังมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อหน้านี่โอ้ยได้ปิดต่ำแล้วนี่
ไม่น่า
เนาะ ป้าลุงเอ้ยหมักแตงไอ้เตอก็จะได้กินหมากแล้วน่ะเป็นหมากเลย
หมากใหญ่ครับ
หมากใหญ่วะ กำลังเริ่มนะเนาะอ๋อไอ้เตอ ปลูกพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
แม่
พอให้ลูกปิดกิน
มันหมากใหญ่ๆสองอันเด็ก
โดยมันกำลังเป็นหมากเลยกำลังเป็นหลอกลาย
เอ้ยเนี่ยแม่
หืม
นี่ไม่สองมาก
ย่าได้ขุดช่วยป้านะดิ
ไม่ได้
อันนี้แก เออมาหดพักช่วยแม่บ่ดุ
โดย
เบิ่งแม่บายบางทีเออเช้าหรือว่าป่า
เท่าเด็
<laughs> เช้าบัดนี้ ถอนมันจะไปเจ็บอีกบัดนี้ภายใน อืมเครือตัวนี้งามเครือตัวนี้เนาะ มาชมสวนพี่น้องไอ้พาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งหมักแตงน้อยนี่กำลังเป็นหมาก
น้ำมัน
<laughs>
แม่
เนาะนะอ้ากำลังเป็นหมากไอ้เตยหมากใหญ่เติบเลยนี่นะเป็นหมากใหญ่เติบเลย พี่พี่น้องเลย บ่โอ้ใกล้จะได้กินหมากแตงแล้วนี่
แม่แม่แม่
ไปแม่ไปเอาน้ำมาหดมันก่อน
แม่เขาตีแม่ แม่เขาจับว่ามันว่ามันต้องมีในเหี่ยวๆที่โดนตรงนั้น
บ่อันแม่บ้านพักเสียนน่ะลูก
มันเสียงขั้นกับสมภาคบอก
พักเสียน แม่นขั้นชมพัก ข้อกับสีมืดมัวจักเป็นน้ำคำหรือเป็นน้ำกล้องพี่น้องเอ้ยจักเห็นหรือบ่เนาะ บรรยากาศก็โล่มโล่มมันนี่ก็ได้โคตรพักโคตรหญ้าแล้วแต่ก็สิพาลูกขึ้น เทิงเฮือนพุ่นแหละในบ้านพุ่นแหละทางนี้มันล่มเนาะดูตามทงไห้ทงหน้ากะ หมุนออกมา
เอ๊ะเอ้ยเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ
อืม เอาน้ำมาโคตรอีกก็เด้อหาโคตรได้สามนานนะ
แม่ ปูไฟพี่น้อง แมงเตอร์กาวหน้ามาเลย
เออไฮเตอร์เป็นมือกล้องให้อีกบัดนี้พี่น้องโดยสบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดียามแรงโคตรพักโคตรหญ้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดย
แม่ แม่ มึงแม่
ส่งไปลูกละ
มึงเก่งแต่มากบ่
โดยเก่งสามารถเลยลูก พักงานแถวหนาเมื่อใช้ตำพริกแก้วพริก
แตงก็เป็นหมากที่เราแพ้พี่น้อง
โดยเป็นหมากแล้วลูกเอ้ย
เป็นหมากลายเดียว
นี่นี่โอ้ยได้ปิดแล้ว
<coughs>
ปิดตำแล้ว
ปูแพ้พี่น้อง อันแม่อันแมงเกิดเคสได้นี่
โอ้มากัน
หมักแตงก็ใกล้จะเป็นหมายเนาะแพ้พี่น้อง ทางปลาดุงหนาว่าทางต้นนาอูอูเลยปลาดุงเนี่ย
หนาวแล้วทางนี้ หนาวแล้วป้าลูกเลย
ทางนี้หนาวแล้วปลาดุงเอ้ย
ดูแลสุขภาพกันเด้อ
ดูแลสุขภาพแข็งแรงในเด้อดูแลดูแลตัวเองในเด้อ
ไม่กันนะอุ้ยไก่ข่าวชวนเนาะ เตอเอ้ยเจ้าบ่ได้เห็นบ่ลูก
เธอไม่ได้เห็นเลยแม่
ไก่ข่าวสะพักแม่จนเบิดเนาะ
ปูแม่พี่น้อง
โอ้ย เข้าไปแย่ลูกไม่ฮดพักแล้วแม่ใช่เมื่อไปดินน้ำเอื้อยดอกดูเลย มันย่านนั้นรถได้ลูก
ไปเอ้เพิ่ง เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้ถ่ายคลิปให้ให้อีเมจบคลิปก่อนเดี๋ยวไอ้พาไป
โอ้ย ถ้าว่าใกล้เนาะโอ้ย ไก่สะพี่น้องเอ้ย ไก่สะนานพัก ไก่เขาชวนพักอ่ะ อืม น้ำหดก่อนเด้อ ไก่เข้ามานี่ หัวมันบ่ดีพุ่นน่ะ เอาน้ำมาหดอีกก่อน
ปูแม่พี่น้อง คนหน้ามันก้อนเหมือนให้มันให้มันโป่งไหมเนาะ
ไอยังไออยู่เนาะ มันแรกไปชื่อยาอีกแล้ว ชื่อยาดีไอบัดนี้เป็นไข่นั้นลดแล้วยังไอ ไป ขึ้นไปนะแม่บัดนี้แม่โหดแล้วเลย
สบายดี
โหดแล้วเลยพี่น้องเลย
สบายดี
สบายดียังเรื่อยแท้ <laughs> มืดเนาะโทรศัพท์ก็ได้ มันมืดจักอย่างไรพี่น้องเลยเห็นอยู่บ่ดูดีใดคือมืดคือมัวแท้ ไปซะแมงเตอร์โคตรอำนี้แล้วแล้วก็สิไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้องเลย
ไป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 
เบิ่งอัน
ไปไปไป
ไปเฮือนน้องมี่บ่ ไปหาเตอร์พาไปเด้อเด้อ สวัสดีกัน
สวัสดี
เด้อ ไปให้เตอร์พาไปเด้อไม่ฮดแล้วจังหน่อยแม่ขึ้นไปเด้อ เลย มาฮดทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยฮดหมักแตงทางนี้ก่อนเนาะ แดดช่องนะพ่อน่ะ ลมอูอู้พี่น้องเอ้ย ตอนบรรยากาศยามแรงๆนี่กะ พี่ แตงอันนี้ก็พอขึ้นข้างน้ำจักอันนี้ นี่พี่น้องเอ้ยแมงเตอร์เอาไม้กาดไว้ ยันไก่สะเนาะโอ้โหลมอู้ เนี่ย เรียบบักแตง แมงเตอร์ปลูกมือก่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใหญ่เติบแล้ว ตักเอาน้ำนี่มานี่เนาะ อึบ อืม อยากงามปานใดแมงไม้อยากกัดมันเนาะเพราะว่า เรื่องเตอร์บ่ได้ฉีดหืดฉีดยาพี่น้องเอ้ยแบบตามธรรมชาติเลย ก็เลยนั่นแน่ บ่ค่อยอยากงาม แล้วสิได้กินหรือบ่แหละฟังเบิ่งเนาะตอนนั้นก็ยังเป็นหมากเลยเด้ อืมลมค่ำยิ่งลมพี่น้องเอ้ยค่ำมายิ่งลมแฮง มาสิอาบน้ำได้หรือบ่ได้จังหน่อยก็เมื่อต้มน้ำให้ลูกอาบได้นี่ บ่ต้มบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยลมหนาวขี้บาปลูกเนาะ อาบน้ำเย็นรถเปิดมาน่ะก็ หนาวแฮง ขี้บาปลูกอาบน้ำอาบในก็มันเย็นโพดก็เลยสิไป พอดีจังหน่อยหดผักหดหญ้าแล้วแมงเตอร์ก็ อ่าสิเมื่อหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำต้มน้ำต้มในให้ลูกอาบแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยามหนาวอาบน้ำเย็นรถก็บ่ได้เนาะต้องต้มอาบให้เพิ่น เมื่อวานนี่เช็ดโตเอาบ่ได้อาบน้ำเลยเพราะว่าไข้ขึ้นแห้งมัน แหมคิงฮ้อน ก็เลยเช็ดแต่กระโตเอาให้ตาเพิ่นว่านี่ แม่ก็บ่จักความเฮ็ดพี่น้องเอ้ยไล่แต่นั่งไห้อยู่ เห็นลูก สองคน นอนเฮียงกันสลอย เป็นไข้พี่น้องเอ้ยแม่ก็ได้แต่นั่งเช็ดโตให้ลูกทั้งน้ำตาก็ไหลไปน้ำโอ้ จักความเฮ็ดเนาะ เวลาเจ็บเวลาเป็นก็ไข้แน่แต่บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย หัวลมออกยามหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันเด้อพ่อแม่พี่น้องกันมื้อนี้ลมอู้อู้พี่น้องเอ้ย ต้นมะฮุ่งมะเฮือยเฮากับผู้ สิได้มะฮุ่งนี่แหละตำสู่สร้างเพิ่นกิน อ่าเพิ่นสิมาปูกระเบื้องกะโลให้มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะจักฟังเบิ่ง ได้มาหรือบ่หรือจั่งใดก็ต้องถามเบิ่งอีกรอบนึง เพิ่นว่าสิมามื้ออื่นสิมาปูให้เพิ่นว่าเนาะ อืมลมแฮงพี่น้องเอ้ยเบิ่งจากใบกล้วยพุ่นน่ะ โอ้ ทางพี่น้องหนาวบ่ทางนี้หนาวเด้อพี่น้องเด้อ อืม ลมคำมาแฮงลมแฮง นี่แต่เป็นซองเลย อืมเอามาหดต้นไม้อยู่หน้าบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ โอเคบัดนี้เนาะ น้องเตอร์ก็คด พักคดหญ้ายามแรงๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ากับบรรยากาศก็ลมหนาวมื้อนี้ก็เนาะ โอ้ดินทรายแมงเตอร์ก็ได้ถอกได้เทไว้นี่พี่น้องเอ้ย อืม เนาะ มาคอดบ่ได้แบบ บรรยากาศก็ลมอู้มื้อนี้ก็ ไปแมงเตอร์ก็หดผักหดหญ้าแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิขอโตเมื่อ อ่า หาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วก็ต้มน้ำต้มในให้ลูกอาบเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็มาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าน้องเตอร์น้องต้าเพิ่น อ่าหายดีแล้วเด้อเนาะคลายแน่แล้วพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหั่นแหละที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะ ที่กดติดตามรับชมคลิปของแม่น้องเตอร์ที่สำคัญกับบ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยแม่น้องเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็สิเมื่อแล้วค่ำเลยบรรยากาศก็ลมอู้ลมหนาวมาเลย ไปไปเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีอยู่ดีไม่แห้งกันเบิดสุขุสุขคนเด้อร่ำรวยร่ำรวย ที่เข้ามาเบิ่งมาชมกัน สบายดีเด้อเบิดสุขุสุขคน